มางมหอยตียะ
วันนี้บอลจะพาไปเที่ยวพื้นที่พิเศษใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ พื้นที่เล็กๆ สุดขอบทะเลประเทศไทย ที่นี่ฮะ ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านเกาะยาว จังหวัดนราธิวาส
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกาะยาวนะฮะที่นี่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสและก็สะพานนะฮะที่เราเพิ่งข้ามมาเมื่อตะกี้นะฮะเรียกว่าสะพานคอยร้อยปีครับทุกคนเป็นสะพานที่ยาวมากนะฮะทอดข้ามระหว่างจากฝั่งนะในอำเภอตากใบมาที่นี่ฮะเกาะยาวแห่งนี้ครับมีความยาว สามร้อยสี่สิบห้า เมตรด้วยกันนะและสาเหตุที่ได้ชื่อว่าสะพานคอยร้อยปีเพราะในอดีตนะฮะชาวบ้านต้องนั่งเรือข้ามมานะถึงแม้ว่าจะไม่ไกลนะฮะจากเกาะแห่งนี้กับแผ่นดินใหญ่แต่ก็ต้องรอถึงร้อยปีกว่าจะมีสะพานและแรกเริ่มเดิมทีนะฮะจะเป็นสะพานไม้ที่เห็นคู่กับสะพานคอนกรีตนะฮะแต่ตอนนี้ก็มีสะพานคอนกรีตที่สะดวกนะฮะมอไซค์ก็สามารถสัญจรไปได้แต่รถยนต์มาไม่ได้นะครับผมและในค่ำคืนนี้นะฮะเราก็จะค้างแรมอยู่ที่นี่ฮะเกาะยาวนะครับกางเต็นท์ฟินๆริมหาดนะตอนนี้มากันเกือบสุดเกาะทุกคน <laughs> ตอนนี้ท้องฟ้าสวยมากฮะทุกคนแดดร่มลมตกพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าเป็นที่เรียบร้อยบรรยากาศคือดีมากวันนี้เดี๋ยวขอกางเต็นท์นะฮะดื่มด่ำบรรยากาศยามเย็นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าที่เกาะยาวแห่งนี้มีอะไรรอต้อนรับให้ทุกคนได้มาฟินกันบ้างส่วนวันนี้ good night ราตรีสวัสดิ์ขอชิวๆกางเต็นท์กับบรรยากาศยามเย็นก่อนครับผม
หลายคนอาจคิดว่าแสงแรกเนี่ยต้องไปดูกันที่โขงเจียมอุบลราชธานี แต่ความจริงแล้วแสงแรกของประเทศไทยเกิดขึ้นที่นี่ฮะ เกาะเล็กๆที่น่ารักแห่งนี้ เดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยวฮะ
ก่อนจะไปลุยมันก็ต้องเติมพลังกันก่อนนะซึ่งตรงบริเวณนี้นะฮะที่เป็นจุดชมวิวนะครับของชายหาดนะฮะเกาะยาวก็จะมีร้านข้าวอยู่นะฮะแล้วก็ใกล้ๆกับร้านข้าวก็นี่เลยฮะก็จะเป็นธงชาติไทยนะครับอันเป็นเอกลักษณ์นะครับปักอยู่ริมชายหาดนะฮะแล้วก็มีชิงช้านะฮะให้นั่งเล่นนะครับผมรับลมชมวิวแล้วก็มีจุดถ่ายภาพนะฮะกับต้นมะพร้าวนะฮะแล้วก็มีโกสนามฟุตบอลด้วยนะให้เยาวชนนะครับได้มาเตะบอลกันริมชายหาดนะฮะบนชายหาดที่กว้างแล้วก็ยาวมากนะสวัสดีครับมีอะไรกินบ้างครับบัง
โรตีโรตี
อ่าโรตีแกงแล้วกันครับแล้วก็ชาร้อน มาแล้วนะฮะมื้อเช้านะครับก็เบาๆนะที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะเน้นกันนะฮะมื้อเช้าก็จะเป็นโรตีแกงนะครับก็ที่เห็นอันนี้อันนี้ก็จะเป็นแกงถั่วนะครับสีเหลือง มีโรตีกล้วยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นของหวานตบท้ายมื้อเช้าก็ซดชาร้อนๆนะครับก็รสชาติดีเดี๋ยวทานมื้อเช้าฮะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรง บ้านเกาะยาวนะครับเข้าไปในนี้นิดเดียวนะฮะเห็นมีชุมชนอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าในชุมชนเขามีทำอะไรกันบ้างนะวิถีชีวิตของคนเกาะยาวนะครับผม มาเกาะยาวคราวนี้เรามาเจาะลึกถึงข้างในหมู่บ้านเลยนะทุกคนเราก็มาถึงมัสยิดประจำหมู่บ้านแล้วนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แบซังหรือเปล่า
ไปซันไปซันครับอ๋อไปซันก็
อ๋อแบซังนี่นะแบซังติดตามอยู่เนาะ
ติดตามอยู่อยู่ครับ
เราก็เอ้ยอยากจะเที่ยวชุมชนแบบเจาะลึกแต่อยู่ๆถ้าไม่รู้จักใครดุยๆเข้ามาก็ว่าเอ้ยไอ้นี่มาเคอรี่มาส่งของอะไรแล้วนั่นเขาทำอะไรกันครับแบนั่นน่ะ
อ่ะ ตอนนี้ก็มีทำอาหารอยู่ครับ
อ๋อทำอาหาร
ทำตามอาหารอยู่
อันนี้ขนมอะไรฮะเนี่ย
บากูลิงค่ะ
อ๋อกูบากุลิงอ๋อผสมมะพร้าว
ใช่ค่ะ มะพร้าว
อ่าฮะอ๋อนั่นนู่นมีทำพริกกงพริกแกงอะไรทำเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่หลายเมนูเหมือนกันครับ
อ๋อเดี๋ยวไว้รอกินตอนเที่ยง
และ
แต่ก่อนจะกินข้าว แบซังก็พาบอลไปหาวัตถุดิบกับกิจกรรมแชมป์งมหอยตีเยาะกันก่อนฮะ
ถึงจุดงมหอยนะเนี่ยฮะทุกคนจอดรถแล้วก็มางมหอยกันตรงบึงตรงนี้นะอุปกรณ์พร้อมแล้วนี่อะไรครับแบนี่
นี่คือกะลามะพร้าวนะครับ
กะลามะพร้าวไว้ไว้ขุดหอย
ไว้ขุดเอาไว้ขุดหอย
อ่านี่ครับทุกคนภูมิปัญญาชาวบ้านว่าแล้วแบนำไปเลยฮะจะให้ผมไปขุดรูตรงไหนเฮ้ยอะไรแข็งๆนี่
มาเลยครับ เราก็เลยจะกลหินเนี่ย
อ๋อพอแข็งๆเสร็จปุ๊บเราก็ลงไปเลยนะ
ลอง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 ขุดลองขุดครับ
ขุดขุด <laughs> ก้อนหิน
ก็ นี่นะ
<laughs> มางมหอยตียะอุ้ยนี่เหมือนได้ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้หรือเปล่าแบ
ใช่ใช่ครับนี่หอย
อันนี้นะตัวเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่ครับหอยตีเจ้าฮะ
อ่าทุกคนได้แล้วฮะหอยตีเยาะ
ตีเจ้า ใช่
เอินคล้ายๆเหมือนโอ้โหเราไม่รู้จักพันหอยเหมือนกันนะมันเหมือนกับไอ้ไอ้คล้ายๆหอยแมงภู่แต่มันเล็กกว่า
หอยผู้จะเล็กกว่า
นะมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนื้อหอยจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราเอาให้แบร์เขากลับไปปรุงอาหารครับผม
และนอกจากหอยก็ยังมีอาหารที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือปลากุเลาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บอยวันนี้ก็คือมาตักปลาปลากุเลาค่ะ
อันนี้ทำอะไรฮะเนี่ย อ๋อ ตากแบบนี้เลยนะผอมมากเลยนะ
หอมค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นปลาสดที่ไร้น้ำแข็งนะคะแล้วก็ไม่มีสารกันบูดอะไรเลยค่ะ
อ๋อ อ่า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 
และพิเศษที่นี่ก็คือจะมีปลากุเลาที่อร่อยเพราะว่าเป็นปลากุเลาสามน้ำแม่น้ำสุไหงเกนติ้งจากมาเลเซียแม่น้ำมานาราแล้วก็แม่น้ำตากใบ
อ๋อฮะ
เนื้อจะซุยค่ะปลากุเลา
อ๋อเนื้อซุย
ใช่ค่ะปลากุเลาที่อร่อยก็คือต้องเป็นปลาที่ซุย
ต้องเนื้อซุยๆใช่ไหมฮะคำว่าเนื้อซุยนี่ก็คือว่าไม่ได้แบบอัดแน่นกันจนเกินไปหรือ
ไม่ไม่ค่ะ เพราะว่าของเราไร้น้ำแข็ง
กว่าจะมาเป็นแบบนี้ฮะมันมีขั้นตอนยังไงบ้างอ๋อฮะ
เราจะหมักทั้งคืนนะคะ ได้ปลาปุ๊บก็คือเราจะเอาเกล็ดออกให้หมดต้องล้างให้สะอาดต้องควักไส้
อ๋อครับ
เอาเกลือมาโรยแล้วก็ยัดเข้าไปในท้องของปลาใช่
อ๋อ ในท้องปลาด้วยให้มันเข้มข้นทั้งข้างนอกข้างในอ๋อแล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลายมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
หมักไว้ทั้งคืน
ใช่ค่ะ
อ่านี่ฮะทุกคนเราได้ดูถึงขั้นตอนกรรมวิธีนะกว่าจะมาเป็นปลากุเลาให้เรากินแล้วเดี๋ยวเที่ยงนี้บอลจะได้กินด้วย
ได้เป็นอีกเมนูหนึ่งของปลากุเลาค่ะ
อ่า อ่าเยี่ยมเลย
ก็นั่นแหละฮะ ถ้าจะกินปลากุเลาให้อร่อยต้องมากินที่นี่ฮะ
อุ้ยกำลังทำอะไรกันเยอะแยะอันนี้อะไรฮะเนี่ย
นี่ทอดมันนะคะทอดมันปลาอืม
อ๋อเป็นทอดมันเรียกว่าอะไรฮะภาษา
ออโตะออโตะค่ะ
ที่ อ๋อตออ๋อตอ
ออโตะออโตะ
อ๋อเป็นทอดมันแต่ว่าปกติเนี่ยทอดมันเขาจะปั้นแล้วก็โยนลงกระทะแต่อันนี้จะมาห่อด้วยอ่าใบจากก่อนโอ้นี่ฮะทุกคนการมาเยือนอ่าบ้านเกาะยาวแห่งนี้เราก็จะได้ชิมอะไรที่เป็นอาหารท้องถิ่นอาหารแปลกๆอันนี้เรียกว่าออตออตออุ้ยแล้วมาเยี่ยมบ้านนี้ต่อโอ้โหบ้านนี้กำลังทำอะไรกันนะเนี่ยเตรียมทอด
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใบจาก เตรียมทอดปลากุเลาเค็ม
อันนี้ปลากุเลาใช่ไหมฮะ และอันนั้นปลากระบอกหรือเปล่าฮะตัวเล็กๆใช่ไหมฮะอ๋อแล้วอันนี้ก็จะเป็นปลากุเลาอีกเมนูหนึ่ง
กระบอกแดดเดียว ทอดขมิ้น
อ๋อปลากุเลาทอดขมิ้น
นอกจากได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำปลากุเลา นักท่องเที่ยวก็ยังมีโอกาสได้เข้าครัวทำอาหารกับชาวบ้านด้วยฮะ
ฝีมือบอลพาเที่ยวแค่การทอดนะ <laughs> มาซื้อมาอุดหนุนนะฮะปลากุเลาของดีนะครับแห่งบ้านเกาะยาวนะฮะแล้วก็แค่ทอดหาข้าวสวยร้อนๆปุ๊บเข้าปากจบอันนี้ฮะที่เราไปเก็บมาแต่จริงๆเราเก็บมาได้ไม่กี่ตัวเนี่ยเอาพี่เขาไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็คือหอยตีเยาะนะครับที่มันอยู่ข้างในโอ้โหนี่แบบกับข้าวเยอะมากเลยนะอันนี้น้ำพักน้ำแรงที่เราไปหามานะไปนะแต่เราไปหามาได้สองสามตัวนะนี่แบบจัดเต็มจานเลยนะอันนี้พี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับผมครับสวัสดีครับโอ้โหหลายคนเลยมาต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะนี่บรรยากาศแบบชุมชนหมู่บ้านก็จะอยู่กันแบบนี้นะฮะอบอุ่นดี นะเอาเป็นว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย <laughs> อ่าทุกคนนะอาหารพร้อมหน้าพร้อมตานะกับผู้คนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะกินกันแบบวัฒนธรรมตามวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทยมุสลิมซึ่งโดยปกติเนี่ยที่นี่เขาก็กินกันกับมือเนาะเราก็ล้างมือแล้วนะครับแล้วเราก็นึกถึงวัยเด็กนะครับเราก็กินกับมือแล้วอาหารก็จะอร่อยขึ้นนะครับแล้วอาหารตอนนี้คือมีเยอะมากที่เราทำกันมาก็จะมีหอยตีเยาะ อาตีเยาะที่ไปเก็บมาที่ผัดมาอันนี้ชิมแล้วคืออร่อยนะฮะรสชาติมันนะครับแล้วก็ได้ความเป็นเครื่องเทศแล้วก็อันนี้เลยฮะปลากุเลาเค็มนะครับอ่าพี่เขาก็เอามายำนะครับเติมพริกเติมหัวหอมมีมะนาวนะไม่ต้องห่วงอยู่แล้วปลาเค็มที่นี่สุดยอดแล้วนอกเหนือจากนั้นมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ปลากุเลาทอดขมิ้นแกงแกงเหลืองปลากุเลาค่ะปลากระบอกแดดเดียวค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นปลากระบอกแล้ว
ออตออตอค่ะ
ออตออตอนะฮะข้างในเนี่ยเมื่อกี้บอลชิมแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับอ่าห่อหมก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เอาไปย่าง
ไปย่าง
รสชาติอร่อยแปลกไม่เหมือนที่ไหนนะฮะออตออตอแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำบูดู
บูดูสมุนไพรค่ะ
อ่านะฮะบูดูมีชื่อเสียงมากนะครับของอ่าทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อ่าว่าแล้วก็ทานขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ทำให้ลุยเลยครับผมนี่ครับทุกคนหอยตีเยาะนะฮะกับข้าวร้อนๆอันนี้ก็จะเป็นออตออตอ มันผสมเนื้อมะพร้าวทุกคนอร่อยดีทีเดียวทุกคนเราก็ล้างมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนกินกับมือนี่คือได้อรรถรสมากๆเลยนะหลังจากนั้นก็ต้องล้างปากด้วยนี่ฮะน้ำมะพร้าวสดๆจากสวนของดีนะในชุมชนบ้านเกาะยาวแห่งนี้นะครับผมแล้วโอ้นี่ปักดอกไม้มาอย่างสวยงามเลยนะ
สำหรับแขกที่มาเยี่ยม
อืม แล้วคือลูกใหญ่มากทุกคนลูกเบ้อเร่อเลยนะนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของสวนมะพร้าวที่นี่เนาะ จัดว่าเป็นมะพร้าวสองน้ำนะครับได้ความอร่อยทั้งน้ำเค็มและน้ำจืดเพราะเกาะตรงนี้อยู่ตรงกลางแล้วนอกเหนือจากน้ำมะพร้าวก็นี่ฮะมีวุ้นมะพร้าวซึ่งปกติก็จะทำเป็นพวกขนมหวานนะเอาไปขายนะครับเป็นวุ้นมะพร้าวดูน่ากินมากแต่ว่าอันนี้นะครับพี่เขาทำให้เราแบบใส่แบบเป็นอ่าลูกๆมาเลยฮะแล้วลูกเบ้อเร่อทุกคนโอ้ยวุ้นแน่นๆนะฮะ
อืม
อืมอร่อยแต่ของดีของเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนอันนี้นะฮะแบซังอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผม
กูบังกุลิงอ่ะ
กูบากุลิงซึ่งอันนี้นะฮะทุกคนเราไปดูกรรมวิธีการทำเนี่ยตอนแรกเขาก็จะนึ่งแป้งเนาะเป็นแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรประมาณนี้แล้วก็ผสมกับสมุนไพรท้องถิ่นก็เลยกลายเป็นสีแบบนี้อ่าแล้วก็ทำมาคล้ายๆขนมเปียกปูนทุกคนหลังจากนั้นก็ตัดมาเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็มาคลุกในอ่ามะพร้าวนะครับอย่างที่บอกเป็นวัตถุดิบหลักของที่นี่ฮะอ่ะมาชิมกันดูครับผม อืมหนึบหนึบเหนียวเหนียวมันคนละ feel กับขนมเปียกปูนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นทุกคนต้องมาลองถ้าอยากกินนะกูบากุลิงมาที่นี่ฮะบ้านเกาะยาวนะครับที่ตากใบอ่าตั้งกล้องเสร็จกันที่เรียบร้อยแล้วเราเลียวๆแบบนี้แหละแล้วนี่อะไรครับการละเนี่ย
ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้ค่ะเป็นตัวแทนของชุมชนเกาะยาวนะคะเนื่องจากน้องบอลได้มาเที่ยวชุมชนเกาะยาวของเรานะคะเรามีกระบวยนะคะแล้วก็แก้วนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ แก้วอ่าฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากอันนี้ก็จะเป็นกระบวยน่ารักเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีแก้วที่ทำจากกะลามะพร้าวนะฮะและจากข้อมูลที่เราไปดูมามีโคมไฟด้วย
พี่บอลค่ะค่ะ มีโคมไฟนะคะมีช้อน
มีช้อน มีชามนะฮะ
มีมีชาม
ที่ทำจากกะลามะพร้าวแล้วอันนี้โอ้โหของฝากเพียบ
อันนี้ของฝากพิเศษให้คุณบอลเลยค่ะที่มาเยี่ยมชุมชนนะคะปลากุเลา
อ่าฮะ ขอบคุณมากครับโอ้ตัวรักกระปุกกระปิกหลักร้อยเอง
ใช่ค่ะราคาที่สามารถแตะต้องได้
เพราะว่าปกติเนี่ยฮะปลาเค็มพวกนี้ฮะอาจจะหลักพันต่อหนึ่งกิโลแต่อันนี้ฮะนักท่องเที่ยวสามารถซื้อได้ในราคาหลักร้อยก็นี่แหละฮะบรรยากาศดีๆความอบอุ่นธรรมชาติสวยงามอาหารอร่อยที่เราได้รับจากการมาเที่ยวชุมชนซึ่งจริงๆคุณก็มาได้เหมือนกันถ้าหากอยากจะมาสัมผัสประสบการณ์แบบบอลนะติดต่อเบอร์อะไรครับ
ใช่ใช่ ศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดสองเก้าศูนย์หนึ่งเก้าค่ะ
อ่าลองทักมาได้นะจะมากางเต็นท์ห้องน้ำที่นี้ก็มีนะฮะทุกคนอ่าท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะรวมทั้งกรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการผ่านดีโฮปเพื่อสนับสนุนนะให้ชุมชนได้จัดกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวอย่างเราและคุณสามารถลงมือทำได้ด้วยตนเองเลยนะผ่านถึงสิบโปรแกรมแชมป์หลากๆต่างๆนานาที่บอลได้ผ่านมานั่นแหละฮะอ่ะท้ายที่สุดนะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันให้กับชีวิตเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ